อันนี้ไม่เหลือเชื่อ เป๊ป กวาร์ดิโอล่านะครับ
ครับ
แก้เกมแล้วก็พาแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยพลิกสถานการณ์สำคัญนะ เพราะว่าช่วงหลังๆผลงานของทีมเนี่ยสะดุดบ่อย
ใช
ครับ
แล้วก็เลี้ยวมาดูอีกทีนึงเนี่ยตัวเองหล่นมาที่เท่าไหร่แล้วที่ที่สี่ที่ห้านู่นแล้วอะใช่ไหมนะครับก็
่ ใช่ อืม
ต้องชนะสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งไม่ใช่เกมง่ายเลยนะ ไปเยือนกูดิสันพาร์คเนี่ยบอกเลยไม่เคยเป็นงานง่าย
อืม
แล้วก็ครึ่งแรกโดนนำด้วย
ครับ
แล้วก็ต้องเสียจอห์นสโตนส์ด้วยนะครับ
อืม
จอห์นสโตนเนี่ยจังหวะเข้าสกัดเบโต้กองหน้าของเอเวอร์ตันแล้วเจ็บ
อืม
ฝืนเล่นอีกแป๊บนึงแล้วก็ต้องเปลี่ยนออกนะฮะช่วงท้ายครึ่งแรก แล้วโดนนำไปก่อนอีก
อืม
ครึ่งหลังเนี่ยโอ้โหการแก้ของเป๊ปต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเลยนะ แล้วก็สามารถกลับมาแซงชนะได้ประตูของฟิลโฟเดนนาที ห้าสิบสาม
ค่ะ
จุดโทษของฮูเลียนอัลวาเรสนาที หกสิบสี่แล้วก็ปิดท้ายด้วยแบร์นาร์โดซิลวานาที
อูอัลวาเรส
แปดสิบหก
อืม
สามคะแนนนี้สำคัญนะ
ใช่
ก็เป๊ป เขาบอกว่าเขา คอยย้ำเตือนลูกทีมตลอดเลย
ใช่ เขาบอกว่าพยายามพูดทุกวันเลยนะคะว่าเราคือแชมป์โลก
อืม
เรามีมาตรฐานที่เราต้องรักษาเอาไว้เออ
อืม
นั่นแหละที่ว่าทำไมเราถึงเป็นแชมป์โลกไง
อืม
ทีมที่เจ๋งที่สุดในโลกแล้วนะพวกเราเนี่ยแล้วแฟนบอลที่มาเชียร์แมนซิตี้เนี่ยก็ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันอ่า
อืม อืม อ่า
นะคะ
ก็เมื่อคืนแฟนบอลแมนซิตี้ที่เดินตาเดินทางมาเชียร์ที่กูดิสันพาร์คเนี่ยก็ส่งเสียงแบบเชียร์แบบเต็มที่เลยนะ
อืม
อืม
ส่วนใหญ่แล้วแฟนบอลทีมแฟนบอลเวลาไปแฟนบอลทีมเยือนน่ะเสียงมักจะดัง
อืม
ครับ
อ่าถ้าลองสังเกตดูคือมันอย่างน้อยอย่างน้อยเนี่ยการันตีได้ว่าแฟนบอลกลุ่มเนี้ย มัน hard hardcore แน่ๆ
สนับสนุนเขานะเออ
เออ
อาจจะเป็นทีมคือถ้าทีมไปเดินทางไปเตะแล้วตัวเองยังอุตส่าห์ตามไปเชียร์เนี่ย
ครับ
ไม่รักจริงก็ไม่ไปอ่ะ
จริงนะอืม
เพราะนั้นเนี่ยเสียงเชียร์ของแฟนบอลทีมเยือนน่ะมันมักจะดัง
ครับ
ดังสนั่นเลย
ค่ะ อืม
ก็แล้วก็บอกว่า ในช่วงนี้เราทุกคนรู้ดีว่าผลงานไม่ค่อยดีหกนัดชนะแค่นัดเดียวเนี่ย
อืม
หลายๆคนก็เริ่มตั้งตั้งคำถามเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เหมือนกัน ซึ่งแน่นอนมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
เพราะว่าทีมที่เคยเป็นแชมป์มาแล้วตอนนี้สะดุดชนะเกมเดียวจากหกนัดเนี่ย
อืม
คำถามมันย่อมเกิดขึ้นว่าเฮ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นอืมแล้วต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เวลาคนดูบอลเขาก็ส่วนใหญ่เขาดูผลลัพธ์ไง
แมนซิตี้เกิดอะไรขึ้นใช่เกิดอะไรขึ้น ใช่
เออ มันก็มีแค่ชนะกับแพ้นี่แหละ
ดู ถูกถูกบางเกมเนี่ยเล่นดีแต่ว่าอาจจะแบบโชคไม่ดียิงไม่ได้
อืม
ครับ
อะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ชนะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาเขา <coughs> ขออภัยครับสุดท้ายเราก็ยังมีคะแนนที่สูสีกับอาร์เซนอลสเปอร์สลิเวอร์พูลแล้วก็แอสตันวิลล่านะ
อ่า
อ่าคือไม่ได้ว่าโดนทิ้งมาห่างไปไหน
ก็มีความแบบว่าดึงๆอยู่นิดนึงบอกเราก็ยังสูสีนะ
อ่าอ่า ใช่ขนาดขนาดแบบตะกุกตะกักแบบนี้นะแต้มเราก็ยังไม่ได้ว่าโดนทิ้งอะไรไปไหน
อืม อืม
นะครับก็เป๊ป ก็ ถูกนักข่าวถามว่าคุณปรับแก้ยังไงเกมครึ่งแรกตามหลังอยู่แล้วกลับมาแซงชนะได้
เออ
เขาบอกว่า เอ่อเขาก็บอกลูกทีม ว่าเราต้องโจมตีให้เร็วขึ้นด้วยตัวด้านข้าง
อืม
เน้นเกมด้านข้างมากขึ้น แล้วก็มีตัวที่วิ่ง อ่าเรียกว่าเป็นเป็นตัวที่วิ่งพิเศษสอดขึ้นไปทำอ่าทำทางให้เพื่อนอ่ะหรือ
อ๋
อืม
ว่าไปรับบอลเนี่ย
อ
ครับ
ก็คือพูดง่ายว่าฉีกบอลออกด้านข้างมากขึ้นว่านักเตะแมนซิตี้ในช่วงแรกเอ่อในช่วงครึ่งแรกก็เกมตรง
อืม
ตรงด้านข้างสนามมาซ้ายขวามันอาจจะไม่ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่
คือบอลไปไม่ถึงเลยนะช่วงครึ่งแรกเนี่ย
อืม
เออใช่
นะฮะ
ใช่
แล้วก็ถ้าตรงกลางเนี่ยมันก็แน่นไปหมดละเพราะเอเวอร์ตันเขา
ครับ
อืม
ยืนกันแน่นเพราะฉะนั้นทางมันออกมาทางเกมรับของเอเวอร์ตันให้ให้กระจายออกมา
อืม
พอบอลออกด้านข้างมากขึ้น เกมรับของเอเวอร์ตันที่มันกระจุกตรงกลางเนี่ยมันจะถูกถ่างออกไปถูกไหมพอถ่างออกไปเนี่ยตัวที่สอดขึ้นมา
กระจุกอยู่ตรงกลางเนี่ย อืม
ตรงจากตรงกลางเนี่ยพื้นที่ตรงกลางมันจะมีมากขึ้น
ครับ
หรือว่าด้านข้างของแมนซิตี้เนี่ยนักเตะแต่ละคนคือแทบไม่ต้อง แทบไม่ต้องสอนอะไรแล้ว
อืม
เขารู้ว่าแต่ละจังหวะเขาต้องทำอะไร
อืม
ครับ
เขาอาจจะต้องเขาจะเลี้ยงไปถึงเส้นหลังก็ได้ หรือว่าเขาจะฝากบอลไปเล่นกับเพื่อนก็ได้
อืม
หรือว่าลากตัดเข้าในมายิง คือเขาทำได้หมด
อืม
นักเตะแมนซิตี้เขา ไอ คิว แต่ละคนมันคัดมาแล้วอะ
ใช่
ครับ
หรืออย่างประตูของฟิลโฟเดนเนี่ย เกมแน่น ๆ อยู่เจาะไม่ได้ ยิงไกลเลย
ครับคือจังหวะนั้นเนี่ยผู้เล่นเอเวอร์ตันถอย
เออ
ถอยเออ
ต่ำลงไปเยอะด้วยนะเปิดพื้นที่ให้กับโฟเดนได้ได้
อืม
ใช่
ซัดไกลแล้วก็เขายิงไกลได้แม่นยำด้วยเบียดเสาเข้าไปเลยอ่ะ
เพราะกำลังกำลังถ่ายบอลไปมาหาช่องอยู่อะนักเตะ
ลูกนี้
อืม
เอเวอร์ตันก็พยายามคุม คุมพื้นที่ว่าง ไม่ให้มีช่องให้แบบจ่ายทะลุช่องหรืออะไรก็พยายามคุมพื้นที่ ไปเจอยิงไกล คือเพราะฉะนั้นอันนี้คือความหลากหลายในการทำประตูของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยครับนี่คือลูกตีเสมอหนึ่งหนึ่ง
อืม
ครับ
แล้วยิง โอ้โห ถ้าเรามีนักเตะที่แบบเออยิงไกลดีๆ
แม่นอ่ะเป๊ะ
แบบเนี้ยนะมันก็
ครับ
อืม
หวังผลได้อะ
ครับแล้วก็เหมือนเอ่อ เอ่อ
แม่นมาก
จอร์แดนพิกฟอร์ดเนี่ยนะฮะโดนบังด้วยหรือเปล่านะฮะ
อืม โอ้คนมันเยอะอะใช่ไหม
ใช่นะฮะ
อืม
<coughs> ไม่ทัน ยิงดีมากนะครับ เพราะนั้นนี่คือการแก้เกมของเป๊ปก็คือ บอลออกด้านข้างให้มากขึ้น แล้วก็ให้บอลกันให้เร็วขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
เอ่อเราสร้างโอกาสอยู่ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วฟิลโฟเดนก็ยิงตีเสมอได้ จากนั้น
โอ้โห
เราก็พาบอลไปถึงพื้นที่สุดท้ายได้บ่อยขึ้น นะเพราะนั้นก็ลูกทีมของผมก็
อืม
ทำให้เห็นว่าพวกเขามีความพิเศษยังไง
ครับ
อืม
นะครับ แล้วก็เรารู้ว่าเนี่ยแหละผลงานช่วงหลังๆเนี่ยหกนัดชนะนัดเดียวก็อาจจะ ถูกตั้งคำถามเยอะหน่อย
อ่า
แต่ว่าไม่เป็นไรเราก็ยังเกาะติด
กับ
ทีม ผู้นำอยู่ใช่
top four อยู่นะเออก็ยังหนีกันไม่มากอะไรประมาณ
อืม
คือหลายคนก็ยังยกให้ซิตี้เนี่ยยังเป็นเต็งหนึ่งนะฮะ
นี้อะนะคะ อืม
ใช่
ที่จะคว้า
ใช
ใช่
แชมป์นะค่รับคือที่ผ่านมาเขาเคยแสดงให้เห็นไงว่าเขาชนะรวดสิบนัดติดต่อกันเขาทำได้มาแล้ว
อืม
ใช่ก็
อืม
นะครับ
คำ <coughs> ขออภัยครับคำพูดของเป๊ปเนี่ยมันก็ไม่ไม่ได้ว่าเหนือกว่าความเป็นจริงเลยเท่าไหร่นะเขาอาจจะแพ้ไปสามเกมนะผลงานช่วงหลังไม่ค่อยดีแต่ชนะเกมนี้เนี่ยแมนซิตี้ขยับขึ้นมามีสามสิบเจ็ดแต้ม
อืม
ก็ตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ห้าแต้มตามหลัง
ค่ะ
ครับ
อาร์เซนอลอยู่สามแต้ม
อืม
เอ่อแต่ว่าเขาเตะน้อยกว่าลิเวอร์พูลอยู่นัดหนึ่งนะ
ใช
อืม่
เพราะนั้นห้าแต้มอาจจะเหลือสองแต้มอ่ะถ้า
ใช่
อืม
นัดหนึ่งเขาเก็บได้เพราะนั้น
และมีโอกาส
ก็อยู่ในวิสัย
และมีโอกาสที่จะเจอกันอีกหนึ่งแมตช์ด้วยนะที่ลิฟอ่าที่แอนฟิลด์
จริง ที่แอนฟิลด์ใช่
อืม
ครับ
นะครับอ่ะ
เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้ เรือใบสีฟ้าเขายังเข้มแข็งอยู่อืม
โอ้ เขาชนะได้ถึงแบบสิบเก้า ยี่สิบนัดติดต่อกันเขาทำมาแล้วอ่ะคือ
ใช่
อืม
เวลาแมนซิตี้เข้าเบรกนี่มันมันหยุดไม่อยู่มันแบบ
หยุดไม่อยู่ใช่แล้ว
จนน่าโมโหว่าเฮ้ย
<laughs>
พอแล้ว
อะไรนักหนาเนี่ยเออ
ก็ฤดูกาลสองพันสิบแปด สิบเก้าอ่ะพวกกิ๊กลิเวอร์พูลก็แบบลิเวอร์พูลได้เก้าสิบเจ็ดแต้มนะ
เออ
อืม
แมนซิตี้ได้เก้าสิบแปดอ่ะแล้วเขาชนะแบบไม่หยุดเลยแบบ
อืม
ลิเวอร์พูลก็ชนะชนะเกมยากเกมโอ้โหแบบคือจับชนะเอาจนได้
คือ อ่ะ คุณชนะผมก็ชนะอ่ะ
แมนซิตี้มันก็ชนะ
เออ
คือแบบแล้วก็บี้กันไปโอ้โหตอนนั้นสนุกมากแล้วแมนซิตี้เนี่ยเป็นทีมแบบนี้จริงๆโรคจิต
<laughs> คือฤดู
อืม
คือฤดูกาลนั้นเนี่ยถ้าถ้าถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยนะฮะเลกหลังเนี่ยสิบเก้านัดซิตี้ชนะสิบแปดนะครับ
ใช่ใช่ประมาณอย่างนั้นเลยอ่ะ
อืมโอ้โ
คือ
จะโหดไปไหน
ห
คือเป็นทีมที่พร้อมที่จะ
เหมือนเครื่องมาฟิตมาสตาร์ทติดช่วงเลขสองปะ
ใช่นะฮะ
มันแล้วแต่ว่าเขาติดเขาติดช่วงไหนบางทีก็ติดตั้งแต่ช่วงแรกเลย
คือ คือเห็นลิเวอร์พูลชนะเนี่ยเขาก็เขาก็ต้องชนะด้วยไง
เออเขาไม่ยอมเลย
เออเขาไม่ยอม
แต่ปีนั้นลิเวอร์พูลถือว่าพีคมากๆนะเพราะว่า
ใช่
อืม
เกมยากเกมง่ายเขาก็เก็บหมดแต่ว่าโอ้โหสุดท้ายมันมันเอาซิตี้ไม่อยู่จริงๆก็ต้องย้อมอ่ะนะก็เพราะนั้นเนี่ยเอ่อหลายๆคนถึงบอกว่าช่วงที่เวลาที่แมนซิตี้สะดุดเนี่ยมันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคุณจะต้องแบบไม่ทิ้งโอกาสนะคุณจะต้องหนีเข้าไปให้ได้ไกลที่สุด
โอ ค่ะ อืม รีบเก็บเกี่ยวเลยอืม
ใช่เพราะเวลาเขาติดเครื่องมาเมื่อไหร่เหมือนเหมือนยูเซนโบลต์แบบวิ่งกวดแซงอ่ะแบบ
โอ้
ใช่
นั้นอ่ะ
โห
โอ
เอาง่ายๆอย่างฤดูกาลที่แล้วใครจะไปคิดนะว่าซิตี้จะปาดหน้าแซงอาร์เซนอลได้นะฮะแล้วก็เป็นการ
้ ใช่ ใช่ใช่
อืม
คว้าแชมป์ในลักษณะที่ว่ายังไม่ถึงแมตช์สุดท้ายด้วย
ใช่
คว้าแชมป์ตั้งแต่แมตช์รองสุดท้ายนะครับทั้ง
อืม
อืม
ที่โดนอาร์เซนอลทิ้งห่างเกือบสิบแต้ม
ใช่
อืม
นะ
นะครับมีอยู่ช่วงหนึ่งนะฮะ
อ่ะ
อืม
นั่นคือความยอดเยี่ยมของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะขณะที่เชลซีเมื่อคืนก็ลงเตะนะแล้วก็ชนะได้นะครับ
ค่ะ
อืม
โอ้โหถือจับนะกว่าจะ
อืม
ก็
เบียดคริสตัลพาเลซได้
คลายความกดดันให้กับโปเชตติโน่ไป
เออ
ใช่
อืม
ก็เพิ่งจะแพ้วูฟแฮมตันมานัดก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่าก็กลับมาแก้ตัวด้วยการชนะคริสตัลพาเลซที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ชนะในบ้านตัวเองเนี่ยสามเกมติดต่อกันละก็เอามาผสมกับเกมเยือนเพราะเกมเยือนแพ้สี่นัดติดเกมเยือนแพ้สี่นัดติดเกมในบ้านชนะสามนัดติด
อืม เออ
พอชหรือว่าโปเชติโน่ก็เลยบอกว่าอืม
เอเวอเรสกันละกันเฉลี่ยเฉลี่ยกันไป
มัน เออมันพรีเมียร์ลีกมันยากแบบนี้แหละ
ครับ
นะแล้วก็มันก็เป็นโจทย์ของเราที่เราต้องแก้ให้ได้ก็คือทำยังไงให้พัฒนาเกมเยือนให้มันดีกว่านี้นะให้มันให้มันพยายามขึ้นมาแบบ
อืม
ใกล้เคียงกันหน่อยเพราะทีมที่ระดับเป็นแชมป์ได้อะผลงานในบ้านอย่างเดียวไม่พอ
ใช่
ถ้าคุณจะเอาตัวรอดหนีตกชั้นเนี่ยไม่เป็นไรคุณมีทีเด็ดในบ้าน
ฮะ อ่า
นอกบ้านปล่อยไปไม่เป็นไรแต่ว่าในบ้านคุณเก็บได้เนี่ยคุณไม่ตกชั้นแต่ทีมอย่างเชลซีเนี่ยเป้าหมายมันไม่ใช่หนีตกชั้น
ครับ
อืม
เป้าหมายต้องเป็นแชมป์เพราะฉะนั้นแชมป์เนี่ยแล้วช่วงหลังๆแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมาตรฐานมันสูงขึ้นเรื่อยๆคุณกิ๊กแต่ก่อนเนี่ยเจ็ดสิบกว่าแต้มคุณเป็นแชมป์ได้นะ
ค่ะ
ใช่
อืม
คุณสามารถแพ้ได้หกเกมเจ็ดเกมฤดูกาลหนึ่งอ่ะหลังๆเนี่ยก็มีมีเชลพี่ว่ามีเชลซีก่อนยุคยุคมูรินโญ่อ่ะ
คือยุค ตั้งแต่เสี่ยหมีเข้ามาไง
เออ
อืม
เสี่ยหมีเข้ามาก็ดึงซูเปอร์สตาร์มากันเยอะแล้วก็ดึงมูรินโญ่เข้ามานะครับคือในช่วงนั้นเนี่ยแหละคือเชลซีก็โกยแต้มมันว่าเล่นเลยชนะชนะแทบทุกแมตช์
เขา ใช่ เขาขยับมาตรฐาน
อืม
อืม
ขึ้นมาเลยจากเจ็ดสิบกว่าแต้มลุ้นแชมป์ได้เนี่ยกลายเป็นแปดคุณต้องได้อย่างต่ำก็ต้องแปดสิบขึ้น
อืม
พอมายุคเป๊ปเนี่ยไปไกลกว่าเดิมอีก
เก้าสิบ
พอมีเป๊ปแข่งกับคล็อปเนี่ยเก้าสิบบางทียังไม่ได้แชมป์เลยคุณเอา
เก้าสิบ
ใช่ฮะ
ไม่อยู่แล้วนะ
ห้าเก้า
เออ
เพราะนั้น
สิบห้าอัพ
เพราะนั้นเจ็ดสิบกว่าแต้มเนี่ยคุณเลิกพูดถึงแชมป์พรีเมียร์ลีกเลย
อืม อืม
แปดสิบแต้มคุณยังไม่ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ก่อนยังยังได้ลุ้นเป็นแชมป์เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ
มาตรฐานตรงนี้มันสูงขึ้นแล้วก็ทีมอย่างเชลซีโปเชติโน่เขารู้ดีว่าเขาโจทย์ของเขาคืออะไร
อืม
อ่าเขาก็บอกว่าพรีเมียร์ลีกมันยากมากนะเราต้องสม่ำเสมอกว่านี้โอเคครึ่งฤดูกาลแรกที่ผ่านมาเนี่ยมันมีผลงานมันก็มีดีบ้างไม่ดีบ้างขึ้นขึ้นลงลงนะแล้วก็เรายังมองบวกอยู่นะครับแล้วก็เราก็ต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเราอะเป็นหนึ่งในทีมที่คุณมองข้ามไม่ได้นะ
อืม อืม
อ่าอ่าแล้วก็พูดถึงการเล่นของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่หายเจ็บกลับมาละ
ค่ะ
เชลซีจริงๆฤดูกาลนี้ก็โชคร้ายอ่ะ
ครับ
เอ็นคุนคูเขาเข้ามาด้วยแบบเป็นตัวความหวังอ่าเป็นตัวนี้เก่งนักเตะคนนี้เก่งแต่ว่าเขาเจ็บยาวไปอ่ะนี่ไงเอ็นคุนคูแล้วก็เขาเพิ่งจะกลับมาลงสนามได้เองเมื่อวานเนี้ยเมื่อคืนที่ผ่านมาลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกนะในฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้ลงตัวสำรองมาสองนัด
อืม อืม
ครับ
อ่า
ค่ะ
ก็เริ่มที่จะเคาะสนิมแล้วแล้วก็เป็นขั้นตอนในการอ่าปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกของเอ็นคุนคู
อืม
นะอืมก็ชนะได้นะก็ยังโอเคเช
อืม
ใช
ลซี่นะครับ
ครับ
อืม ก็เขาเป็นเป็นเพื่อนรักแมนยูนี่
เอาเมื่อคืน
<laughs> เขาก็
ชนะมาก็ต้องชนะมาด้วยกัน
เออแพ้ก็แพ้ด้วยกัน
เออ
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 ครับเอาเมื่อคืนนี้มีอีกหนึ่งคู่นะวูฟก็บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ดสี่ต่อหนึ่งนะครับแล้วก็ในคืนนี้นะครับไบรตันเจอกับสเปอร์ก็น่าดูนะ
อืม
อ
โอ้โห
แล้วก็อาร์เซนอลเจอกับเวสต์แฮมก็น่าดูเหมือนกันนะครับเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์
ืม โอ
สองวันที่ผ่า
นะครับ
้
นอ่ามีผลเมื่อวานไหมไม่มีใช่ไหม
เอ่อ
มีไหม
ผลผลข้างบนเลยพี่ตารางใช่ไหม
ไม่ใช่เมื่อวานตารางของเมื่อวานยี่สิบหกไม่ไม่มีนะใช่ป่ะโอเคไม่เป็นแต่ว่ายิงกันเยอะนะครับเมื่อ
อืม
อ่าพี่กำลังดูว่ามีแค่มีแค่สองทีมนะที่ยิงไม่ได้ในโปรแกรม Boxing Day อ่ะ
ครับ
ฟูลแลมแพ้ สามศูนย์ เบอร์ลี่แพ้ลิเวอร์พูล สองศูนย์ ที่เหลือเนี่ยยิงได้หมด
อืม ยิงได้หมดเลย
เมื่อ
เออ
นะฮะ
คืนเนี่ยหกทีมยิงได้ทุกทีมนะ
ใช่
ค่ะ
แล้วโอ้โหห้าประตูสามประตูสี่ประตู
โ
ครับ
เฉลี่ยเกมละสี่ลูกนะเนี่ย
ห
อืม
อืม
ถูกป่ะนี่นี่นี่อันนี้คือผลของเมื่อวานดูครับ
ครับ
อืม
ยิงกันสี่ลูกเออยิงห้าประตูกันสองคู่อ่ะ
คือยิงกันสามารถหันแหลกอ่ะ
อืม
Boxing Day เป็นอย่างนี้แหละ
เออนะเกมแมนยูกับวิลล่านี่ก็ห้าดาวเลย
ยิงกันเยอะ อืม
ใช
นะครับ
่
แต่ว่า Boxing Day ที่ยิงกันเยอะที่สุดนะกุ๊กกิ๊กต่อมันเกิดขึ้นปี
ครับ
หกสาม
อืม
ถ้าเราไปพิมพ์หาใน Google นะพิมพ์ Boxing Day English Football นะ
หนึ่ง ครับ
อืม
มันจะขึ้นไปเลยปี หกสาม เพราะมันยิงกันเฉลี่ยเกือบเกือบนัดละเจ็ดลูก
โอ้โห
จริงมันยิงอะไรก็ไม่รู้ สิบหนึ่ง
ครับ
มี สามสาม
อืม
สองคู่
อืม
มี ห้าหนึ่ง เอ่อมี หกหนึ่ง มี ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง สองคู่
ครับ
โอ้ยิงอะไรขนาดนั้น
มีแปดสอง
ผมว่าผมว่าคือวันคริสต์มาสเนี่ยน่าจะฉลองกันนะฮะนักฟุตบอลอ่ะ
อืม ใช่
เออเขาบอกว่าช่วงนั้นมันเหมือนกับว่านักฟุตบอลปี
ชุดนั้นน่ะ
หกสาม เนี่ยนักฟุตบอลก็ยังไม่ได้เป็นหมายถึงยังไงเขาก็เป็นอาชีพแต่การดูแลตัวเองเขายังไม่ใช่อาชีพเหมือนทุกวันนี้
ใช่ คือเป็นเรื่องปกตินะดื่มแล้วก็มาเตะในยุคนั้นเนี่ยเออแฮง
แฮง แฮงมาเตะ
พอแฮงยิงยังไงก็เข้าไงประตูก็ยังสลึมสลืออยู่อย่างเงี้ย
มีหกแฮตทริก
เออ
นะมีสี่ใบแดง
เออ
ครับ
โอ้โห
แปดสองเนี่ยไม่ใช่เยอะสุดนะเพราะไปเจอสกอร์สิบหนึ่งอีกเออมันอะไรก็ไม่รู้เออแต่ว่า Boxing Day ปีนี้ก็ถือว่ายิงกันเยอะ
อืม โหดมาก ใช
เดี๋ยวคืนนี้มี่อีกสองคู่นะก็
ค่ะ
ลุ้นกัน
อืมไบรตันสเปอร์อาร์เซนอลเวสต์แฮมตีสามสิบห้า
นั่นแหละ ก็เดี๋ยวไม่เป็นไรตั้งนาฬิกาปลุกมาดู
เออ
ดูอยู่แล้วมันต้องดู
ใช่
ไม่ดูไม่ได้ตีสองครึ่งใช่ไหมกับตีสามสิบห้า
อืม
ใช่
ค่ะ
นะฮะ
นะฮะน่าดูทั้งสองคู่เลยนะคืนนี้
อืม
ไหวไหมอ่ะอาร์เซนอลชนะไหมกูคิดว่า
ในบ้านอ่ะ
เล่นในบ้านเจอเวสต์แฮม
อืม
อืม
ก็ไม่อยากให้ชนะแต่ถ้าจะชนะก็หยุดไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวลิเวอร์พูลเอาคืนได้
ทำไมเราเป็นคนงี้เราไปแช่งให้เขาไม่ชนะต่อชนะไหมพี่ว่าก็
เล่นในบ้านนะพี่
มันก็ดูแล้วมันก็น่าจะน่าจะชนะแต่เราก็ไม่อยากจะพูดไง
เออเล่นเล่นในบ้านผมว่าไม่น่าพลาดนะ
อืมแต่
อ่ะเต็ม
อืม
ก็
ที่เต็มที่เวสต์แฮมบุกมาแชร์แต้มเออ
อ๋อโอเค
อันนี้คือสุดๆแล้วนะ
เดี๋ยวพี่จะดูไปด้วยแล้วก็ร้องเพลง
เออ
I'm Forever Blowing Bubble ไปด้วยเพลงประจำของเวสต์แฮมเขา
โอ้
คืนนี้ต้องเชียร์เวสต์แฮมแหละเด็กลิเวอร์พูลน่ะ
ให้กำลังใจให้กำลังใจอืม
นะ
อืม
อ่าส่วนสเปอร์สเนี่ยตอนนี้ก็เกมรุกจัดจ้านได้เป็นทีมที่เล่นเกมรุกสนุกที่สุดในลีกแล้วเวลานี้นะเพราะแก
ครับ
ค่ะ
รุกแบบบุกมันจริงๆ
อืม
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา